สวัสดีค่ะ ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับการอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังสำหรับคนโสดนะคะ มาอัปเดตกันเลยค่ะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีสิงห์ค่ะ ไพ่ตัวตนหลักของเจ้าชะตา The Magician นะคะ ผู้ยังรู้ฟ้าดินค่ะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ มีพรสวรรค์ แล้วก็ ช่วงนี้เซนส์แรงด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่อ่านใจผู้อื่นออก หรือว่ารู้ใจคนอื่นนั่นเองอะค่ะ เสน่ห์อยู่ที่คำพูดนะคะ การโน้มน้าวจิตใจค่ะ เหมาะสำหรับนักการขายอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า ช่วงนี้เจ้าชะตาเหมือนแม่เหล็กเลยที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินค่ะ ความรักความสำเร็จการเดินทางหน้าที่การงานนะทุกอย่างเลยค่ะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงค่ะ แล้วก็ทำจริงในทุกๆเรื่องด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรแบบเดิมๆแบบไม่น่าเบื่อค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือ เป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆนะคะ โกรธเองหายเองง้อเองนะคะ The Tower ขึ้นมาพร้อมกับ Devil มีความเบื่อด้วย มีบางอย่างค่ะ ก่อนหน้านี้จบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจเลย รู้สึกเบื่อค่ะ เบื่ออะไรเดิมๆ คำพูดเดิมๆ การกระทำเดิมๆนะคะ คำมั่นสัญญาเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่เอามาผูกมัดเจ้าชะตา คนรักนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกับเจ้าชะตามากๆ ทางด้านของอายุ เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรมนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์ค่ะ คุณไม่สามารถที่จะเอาชนะเขาหรือว่าควบคุมความสัมพันธ์นี้ได้เลย ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามเผด็จการแล้วก็ตามค่ะ บางท่านห่างกันด้วยระยะทางนะคะ หรือบางท่านอยู่ใกล้กันก็เหมือนไกลกันนะคะ ไม่สบายใจนะคะ รู้สึกระแวงค่ะ รู้สึกหึงหวงค่ะ ความสัมพันธ์ที่ เจ้าชะตาจะต้องต่อสู้กับความคิดที่ฟุ้งซ่านของตัวเองนะคะ หรือแม้กระทั่งคำพูดของผู้อื่นที่มีอิทธิพลต่อเจ้าชะตานะช่วงเวลานี้นะคะ ตัวตนหลักของคนรักค่ะ Page of Wands นะคะ บางท่านค่ะคนรัก อาจจะจำเป็นที่ต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าที่อยู่ได้ด้วยค่ะ ก็อยู่ไกลกันนะคะ บางท่านหรือบางท่านอาจจะไม่มีเวลาให้กันนะคะ ด้วยภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ ความรัก อาจจะมีอุปสรรคหรือมีความไม่พร้อมอะค่ะ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่าเราก็เริ่มต้นใหม่กันหลายครั้งนะคะ เริ่มต้นใหม่กับ คือจะมาก็มาจะไปก็ไปอะไรเงี้ย เราไม่ได้โฟกัสในเรื่องของอนาคตเลยอะค่ะ คืออยู่กับปัจจุบันแล้วก็เรื่อยๆแบบเนี้ยนะคะ ที่ผ่านมาค่ะมีความขัดแย้งกันค่ะ มีเรื่องบางอย่างที่จบลงนะคะ เพราะเรื่องของคนอื่นนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องของเงินเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะ มีเรื่องบางอย่างที่ต้องตัดสินใจอะค่ะ แต่แม่หมอมองว่า ภาพที่คุณเห็นน่ะ การที่เขาแบบนั่งกอดอกแล้วไม่แคร์ค่ะ การสร้างกำแพงขึ้นมาเนี่ย ภายใต้ความเข้มแข็งนั่นนะคะ มันมีความอ่อนแอซ่อนอยู่ข้างในอะ ความมั่นคงที่ไม่ได้มั่นคงนั่นแสดงว่าเขามั่นใจแต่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองขนาดนั้นน่ะแม่หมอมองว่าเขาเพียงแค่ อยากจะให้ปัญหามันจบโดยที่ไม่ต้องตอบคำถามคุณนะคะ แต่ไม่ได้อยากจะจบความสัมพันธ์นี้นะคะ เขากลัวที่จะเสียคุณไปอะค่ะ มาดูกันค่ะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนกรกฎาคม แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีสิงห์กับคนรักจะเป็นไงบ้างนะคะ บางท่านอาจจะจำเป็นต้องไปช่วยเหลือคนรักได้ด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้เจ้าชะตาพึ่งพาได้ค่ะ เป็น The Magician นั่นเองนะคะ แล้วก็ The Magician แม่หมอมองว่า ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันเป็นสตอรี่เดิมๆ คุณคาดเดาได้ค่ะว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพราะมันเกิดขึ้นเหมือนเดิม การกระทำเดิมๆ แล้วก็จบลงเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อาจจะเป็นช่วงที่เราคุยกันน้อยลง อาจจะคิดมากนะคะ แต่สุดท้ายอะค่ะ ก็วิธีการเดิมนะ แต่แม่หมอมองว่าทุกครั้งที่เราง้อขอคืนดีกันเนี่ย มันดีต่อใจอะค่ะ มันเป็นเหมือนการเหมือน เติมเต็มแล้วก็เริ่มต้นใหม่อะนะคะ ในปักเนี่ยมีโอกาสที่ คุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ เรื่องที่ไม่สบายใจอะนะคะ ก็ จะคลี่คลายในทิศทางที่ดีอะค่ะ จะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี แต่มาถึงจุดนี้แล้วแม่หมอมองว่าคุณเริ่มจะแบบ ไม่เคยชินอะนะคะ คือเบื่ออะไรแบบเดิมๆแบบเนี้ย วิธีการเดิมๆ คำพูดเดิมๆ การกระทำเดิมๆ ต่อให้ดีแค่ไหนแม่หมอมองว่าเจ้าชะตาเริ่ม ไม่อยากจะยึดติดอะค่ะ อยากจะเป็นอิสระในบางครั้งอะ แต่ไม่มีเขาคุณก็เหงา คือคุณอาจจะไม่เข้าใจตัวเองก็ได้นะ ช่วงเวลานี้ปักเนี้ยค่ะ เวลาไม่มีเขาคุณเหงา คุณคิดมาก แต่พอเขากลับเข้ามาคุณพยายามวิ่งหนีอะค่ะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ Lover ก็คือเหมือนคนแปลกหน้าที่มานับหนึ่งใหม่ เรียนรู้กันใหม่ แล้วก็พร้อมที่จะระเบิดเวลาได้ตลอดนะคะ เวลารักอะค่ะ เราก็จะลืมในเรื่องที่เราทำให้ เสียใจเรื่องอดีตอะ แต่พอทะเลาะกันเราก็จะเก็บเอาเรื่องอดีตมาทะเลาะกันอีกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ แต่ก็ยังหัวร้อนใจร้อนอยู่ในเรื่องเดิมๆอะค่ะ แล้วก็ คือเป็นอารมณ์ของการเหมือนงอนง้อกันไปมานะคะ หรือบางครั้งก็โกรธเองหายเองง้อเองเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็โกรธพอเขามาง้อเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่ออยากเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอารมณ์ที่ ไม่แน่นอนนะคะ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นเหมือน ความผูกพันนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ ผูกมัดความสัมพันธ์นี้เอาไว้อะค่ะ ยังตัดขาดจากกันไม่ได้นะคะ ข้อความจากคนรักนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้เขาอาจจะเครียดเขาทำงานหนักนะคะ หรือไม่ก็เขาอาจจะแบบไม่อยากคุยกับคุณ เพราะว่าเขาอาจจะหงุดหงิด โมโหร้ายนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เขาเครียดอะค่ะ เขาโฟกัสในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเขาจะต้องประสบความสำเร็จในตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมาเจออารมณ์สวิงเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ย การมาจับผิด หรือว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะค่ะ มันทำให้เขาแบบไม่อยากคุยกับคุณนะคะ เขาแค่อยากที่จะ ทำหน้าที่ของตัวเองไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับการประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆด้วยนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ คำถาม ที่อยู่ในความคิดของเจ้าชะตาทั้งหมด คุณมีคำตอบในใจของตัวเองอยู่แล้วค่ะ เพียงแค่คุณไม่เข้มแข็งมากพอ ความรักมาถึงจุดอิ่มตัวนะคะ และเจ้าชะตาก็รู้คำตอบนั้นดีอะค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่บอกว่าให้รักตัวเองให้มากๆอะค่ะ คุณ คู่ควรแล้วก็สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆ แต่ไม่ใช่การวิ่งตามร้องขอความรักนะคะ จนคุณหมดศรัทธาในตัวเองหรือว่าหมดพลังงาน ช่วงนี้ค่ะ ราศีสิงห์น่าจะเครียดกับชีวิตมากๆ จนไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไพ่บอกว่ารีแลกซ์ค่ะ ทำให้ตัวเองอะค่ะ มีความสุขบ้าง คือหมายถึงทำให้ชีวิตมันง่ายๆบ้างอย่างเงี้ย อย่าให้มันยากเกินไปอะค่ะ ลองขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆที่คุณไว้ใจได้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้หมดคนเดียวค่ะ ลองแบ่งให้คนอื่นบ้าง ลองปรึกษาคนอื่นบ้างนะคะ ผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ ใครก็ตามที่คุณไว้ใจอะค่ะ แล้วเขาสามารถเก็บความลับหรือว่า ให้คำแนะนำที่เป็นกลางกับเจ้าชะตาได้นะคะ ที่สำคัญอันดับแรกเลยต้องรักตัวเอง เคารพตัวเองเป็นอันดับแรกค่ะ เพราะคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆนั่นเองนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคนโสดราศีสิงห์มาอัปเดตในน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ คนโสดนะคะ 6 คทา ใครที่รอคอยอะไรอยู่แม่หมอมองว่าคุณกำลังจะสมหวัง คุณ มันจะมีข่าวดีอะค่ะ คุ้มค่า กับการรอคอย คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณพยายามมาก่อนหน้านี้อะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจนะคะ บางท่านก็ รอคนที่ใช่ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ที่จะแบบ มีคู่ชีวิตพร้อมแล้วที่จะแต่งงานนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้แต่งกับงานไปก่อน เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางค่ะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ คุณสอบหรือคุณทำอะไร คุณแข่งขัน คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ ชีวิตของคนโสดกำลัง move on ไปข้างหน้าค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อดีตที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณกลับมารักตัวเองมากขึ้นน่ะ คุณเลือกที่จะ ตัดสินใจบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกับใครคนหนึ่งที่เขาพยายามเข้ามาแต่ไม่ชัดเจนนะคะ ดูแล้วเหมือนมันเสียเวลาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ให้ความหวัง แต่พูดไม่จริงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมีความลับปิดบังนะคะ บางท่านก็เป็นรักทางไกล บางท่านก็คุยออนไลน์ค่ะ ก็ค่อนข้างเครียดอะนะคะ ก็เลยต้องปล่อยไปอะค่ะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วก็เวลาที่เหมาะสมอะค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม คนโสดในปักนี้แม่หมอมองว่าไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินก่อนดีกว่านะคะ เรื่องของหัวใจอะค่ะ ถ้าคุณเลือกเองแม่หมอมองว่า ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะ แต่อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคนที่สนิทกับคุณนะคะ คนในครอบครัวนะคะ เพื่อนที่รู้ใจเขาอาจจะแนะนำใครคนหนึ่งให้คุยกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการกลับมารักตัวเองอะค่ะ แม่หมอมองว่าคุณเริ่มเคยชินอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วแหละนะคะ แล้วรู้สึกว่าที่นี่คือเซฟโซนของตัวเองอะ คุณจะมีข่าวดีในเรื่องของทางไกล การได้รับโอกาส ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เรื่องของความสำเร็จ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ยังไม่ชัดเจนในปักนี้ค่ะ อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ แต่ยังไงก็จะได้พบได้เจอค่ะ จากงานสังคม จากเพื่อนแนะนำ จากหน้าที่การงานนี่แหละค่ะ แต่ระมัดระวังสามถ้วยก็หมายถึง คนรักของเพื่อนมาชอบเราอย่างเงี้ย หรือว่าคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วอะค่ะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้อะ ถ้ามีแล้วไม่ดีค่ะ อยู่คนเดียวดีกว่านะคะ ก็อยู่คนเดียวไปก่อนค่ะ คนโสด ความรักมาจากการแนะนำหรือการแบบเข้าสังคมแต่ว่ายังไม่ชัดเจนอาจจะเจอคนมีเจ้าของและไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ อย่าให้ใครมาแบบทำลายความสุขส่วนตัวของคุณค่ะถ้าเขายังไม่ชัดเจน คำแนะนำจากไพ่นะคะ คิดบวกนะคะ คิดบวกเกี่ยวกับ ความรักค่ะคุณเคยขอจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จักรวาลกำลังทำงานให้คุณอยู่ค่ะ ที่สำคัญนะ คุณอาจจะคิดว่าถ้าคุณมีความรักคุณจะต้องมีเงินเยอะๆไหม ถ้าคุณไม่มีเงินคุณไม่สามารถมีความรักมันไม่เกี่ยวกันค่ะไพ่บอกว่าตอนนี้ไปโฟกัสในเรื่องของเงินน่ะเพื่อความมั่นคงของตัวเองอ่ะดีแล้วแต่ไม่ใช่การเป็นสายเปย์ให้กับคนอื่นนะคะ ความรักที่ดีไม่จำเป็นต้องใช้เงินค่ะแต่ใช้ใจค่ะ Move on จากวิธีการเดิมๆผู้คนแบบเดิมๆที่คุณพบเจอ มันปลอดภัยที่จะรักค่ะ เปิดใจที่จะเรียนรู้คนใหม่ๆเป็นสเต็ปขั้นตอนนะคะ อย่าทุ่มเท เร็วจนเกินไปอะค่ะ ไพ่บอกว่าให้เคลียร์ตัวเองก่อนเคลียร์พลังงานลบนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เพื่อเปิดใจที่จะ รอความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ค่ะ อย่าลืมคัดกรองคนที่เข้ามาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์คนโสดด้วยค่ะฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ